สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนันพร ชยเสน ชื่อเล่นชื่อจิว รหัสนักศึกษา 67121450122 กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ เรามาทำความเข้าใจกันในเรื่องการจำแนกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม ซึ่งแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มดังนี้ 1. สัตว์กลุ่มปลา 2. กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน 3. กลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ 4. กลุ่มสัตว์ปีก 5. กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สัตว์กลุ่มปลาเป็นสัตว์เลือดเย็น สามารถปรับอุณหภูมิร่างกายตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม หายใจด้วยเหงือก บางชนิดมีเกล็ดปกคลุมร่างกาย แต่บางชนิดไม่มีเกล็ด มีครีบสำหรับว่ายน้ำและทรงตัว อาศัยอยู่ในน้ำจืดและน้ำเค็ม มีก้างเป็นกระดูกสันหลังต่อกันเป็นข้อๆ ภายในร่างกายมีถุงลมอยู่ในตัว ช่วยลดและเพิ่มปริมาณอากาศ และช่วยในการลอยตัว ยกตัวอย่างเช่น ปลาดุก ปลากระพง ปลากระเบน ม้าน้ำ ดังตัวอย่างในรูปนี้เลยค่ะ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์เลือดเย็น มีอุณหภูมิของร่างกายเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม มีผิวหนังหนา มีเกล็ดที่แข็งและแห้งปกคลุมลำตัว หรือมีกระดองห่อหุ้มลำตัว ใช้ปอดในการหายใจ อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นส่วนใหญ่ ออกลูกเป็นไข่ ยกตัวอย่างเช่น จระเข้ เต่า งู กิ้งก่า ดังตัวอย่างในรูปนี้เลยค่ะ กลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เป็นสัตว์เลือดเย็น วางไข่ในน้ำ ตัวอ่อนอาศัยอยู่ในน้ำ หายใจด้วยเหงือกและผิวหนัง เมื่อโตเต็มวัยจะขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก และจะหายใจด้วยปอดและผิวหนัง มีผิวหนังที่เปียกชื้น ไม่มีเกล็ด ตัวอย่างเช่น กบ อึ่งอ่าง คางคก ดังตัวอย่างในรูปนี้เลยค่ะ กลุ่มสัตว์ปีก เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีอุณหภูมิของร่างกายคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม มีขาและปีกอย่างละคู่ ผิวหนังปกคลุมด้วยขนเป็นแผง มีปากเป็นจะงอยแหลม กระดูกทั่วร่างกายเป็นโพรง ซึ่งทำให้มีน้ำหนักเบา เพื่อช่วยในการบิน ดังตัวอย่างในรูปนี้เลยค่ะ กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอด มีผิวหนังเรียบ มีขนหรือเส้นผมปกคลุม มีแขนขาอย่างละคู่ เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงสุด ที่เรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เพราะเพศเมียมีต่อมน้ำนมเพื่อผลิตน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อน ออกลูกเป็นตัว ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์ สุนัข วัว ควาย ดังรูปในตัวอย่างนี้ค่ะ